วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Kuukiyomi World นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ยูทูบเบอร์หลายคนเล่นเยอะนะครับ แล้วเกมนี้มันมีในมือถือนะครับ ถึงแม้ว่าด่านจะไม่ครบ แต่ก็เขาให้เรามาเล่นแล้ว ถ้าจะให้ด่านครบครับ ต้องจ่าย 79 บาทนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกด่านที่ 31 ถึง 100 นะครับ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาไปเริ่มกันเลยนะครับ แบบทดสอบสังคม เอาเริ่มใหม่เลย อันนี้เป็น tutorial นะครับ tutorial ทำกันดู tutorial นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่นกันนะครับ อ่ะฮะ บทที่ 1บทที่ 1ไป เราอยู่ที่สนามบิน
ขอที่นั่งหน่อยครับ
หรือเครื่องบินก็ไม่รู้
หลบหน่อยครับ หลบหน่อยเมื่อยขา
แต่ มีคนกำลังต้องการให้เรา
หลบเร็ว อย่ามัวแต่พูด
หลบนะครับ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่หลบเลย ยังเล่าเนื้อเรื่องไม่จบเลย กะจะหลบให้แต่ไม่ทัน8 โมงแล้ว8 โมงแล้ว ยืนตรงธงชาติ เรียบร้อยนะครับ ยืนตรงเคารพธงชาติตอนเช้า8 โมง บทที่ 3นี่คือตัวคุณ ลองเรียกแท็กซี่ดูดีกว่า ในคอมนะครับก็จะแบบวิ่งปกตินะครับ แต่ว่าในมือถือเราสามารถลากตัวละครเราแล้วก็วิ่งแบบ The Flash ได้นะครับ โอ้โคตรเฟี้ยวโคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ ตัวละครผมหายไปไหนอะ เอาตัวละครหาย อ๋อผมน่าจะไปลากมุมด่านนะครับ บทที่ 4เองโชคดีนะที่ลุงขับผ่านมาพอดี ไม่งั้นโอ้ยเองนี่เราไปชั่วโมงแน่ เพิ่งเคยมาไทยครั้งแรกใช่ไหม หมื่น นี่ลุงขอบอกนะ ประเทศไทยน่ะเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกเลยล่ะนะ เองว่างั้นไหม อ๋อ แต่ที่นี่ก็เปลี่ยนไปเยอะนะ สมัยลุงหนุ่มๆเนี่ย ต่างจากนี้เยอะเลย เชื่อไหมว่าลุงขับแท็กซี่มา40 ปีแล้ว ครับ ลุงยังจำได้ครั้งแรกอยู่เลย ตอนนั้นลุงอ่ะ ก็น่าจะอายุพอๆเองเลย ว่าแต่เองอายุเท่าไหร่ มันเมินกูไงวะ บทที่ 5ไปครับ บทที่ 5แย่แล้ว ไปทางไหนแล้วเนี่ย ถามใครดี ขอพี่ครับไปทางไหนครับผม
แล้วกูจะไปรู้กับมึงเหรอ
บอกหน่อยครับ ไม่รู้ทาง ผลการประเมินเบื้องต้นนะครับ อารมณ์ขันตรงปกดาราตลกเรียกพี่ โอเค ด่านที่ 6 Let's go. เราเป็นหมาเหรอ เจ้านายไม่อยู่บ้าน ต้องไม่ให้ใครบุกรุกบ้านนี้เด็ดขาดเลย โอ้โห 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 โอ้โห
ขโมยของ เอ้ย เอ้ย อะไรวะเนี่ย
มาใกล้นะโจร อะไรวะ เฮ้ย คนเมา คนเมา ไปไกล ไปไกล
อะไรวะเนี่ย ทำไมหมาดุจังวะ
อย่ามายุ่ง เฮ้ย หมาเหมือนกัน ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่เข้า ไม่เข้า เฮ้ย แขกอะ ไม่ให้เข้า
โอ้ย หมาดุชิบหายเลย
แขก เออ เนี่ย มาด้วย
ไปกินเหล้ากันเพื่อน
เข้าไป เฮ้ย ยังไม่ ยัง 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 บทที่ 7 เฮ้ย นายเทให้เราหน่อยดิเพื่อน โอเคเพื่อน เท เท ฟองมันขึ้นมา ต้องเทไม่ให้ฟองมันล้น ปึ๊บ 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 แมป เรียบร้อยเพื่อน ทีนี้นะครับ ไปบทที่ 8 เพิ่งเคยมาไทยครั้งแรก มีเมนูอะไรแนะนำไหม มี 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 เดี๋ยวสั่งอาหารให้เอง น้องครับ สั่งอาหารหน่อยครับ เพื่อนมาไทยครั้งแรก เราเอาอะไรให้เพื่อนกินดีอะ แฮมเบอร์กไหม แฮมเบอร์กก็อาหารมันหลายอย่างดี บทที่ 9 นี่คือการเล่นว่าว ลมต้องแรงๆ เพื่อให้ว่าวบินสูง เอ้า ไม่ทันทำอะไรเลย ไม่เป็นไรครับ บทที่ 10 แล้ว หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุข หมดทุกความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกับเราจงปรบมือพลัน แปะ แปะ โอเค ผลการประเมินเบื้องต้นนะครับ อารมณ์ขันตรงปกดาราตลกเรียกพี่คูณ 2 บทที่ 11 กะเพรานรกแตก ไม่เผ็ดนะครับ บอกเขาไม่เผ็ด แต่ประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ด อ้าว ยังกดไม่ทันไหนเลย เราจะใส่เยอะๆ ซะหน่อย ที่ฉีดตูดในไทย ต้องแรงเป็นธรรมดา ฟวาย คนไทยบินได้ บทที่ 13 ไม่ไหวแล้ว ปวดฉี่ ไปไหนดี แซงคิวไหม เข้าข้างทางครับ คนเรามันรีบอะเนาะ เฮ้ยแม่ตานี
เฮ้ยอีนี่มันมักง่ายจังวะ
แม่ตานีเห็นเรายืนเยี่ยวข้างๆ บทที่ 14 เฮ้ย เกือบแล้ว ไปดูเขาเล่นมา เฉพาะในคอม แต่เราเรียนรู้ผ่านโทรศัพท์ ไม่ใช่ โอเค บทที่ 15 ไป ธูป ธูป ต้องหมดพร้อมกันนะครับ ปึ๊บ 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 เฮ้ย ลง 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 เรียบร้อย ธูปหมด ผลการประเมินเบื้องต้น ความรู้ท่วมหัว เอาตัวรอดได้ดี ว้าว เยี่ยมเลย บทที่ 16 ถ้าจะหาจุดอ่อนของพวกแก แกไม่รอดแน่พวกมนุษย์ ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ซะหน่อยนี่ แต่เมื่อกี้ร่างกายนายเป็นหุ่นยนต์นะ บทที่ 17 กระจกวิเศษเอ๋ย จงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพี ไม่ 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 เออ ฉันเอง กูนี่แหละงามเลิศสุดในปฐพี บทที่ 18 พระอภัยมณี เป่าปี่ให้ฟังได้ไหม ได้สิ ผีเสื้อสมุทร สวัสดี มาหาแล้ว บทที่ 19 อุ้ย มะนาวร่วง อุ้ย แม่น้ำพระโขนง เอามะนาวนะครับ เคยดูอยู่แม่น้ำพระโขนง ถ้ามะนาวตกต้องเก็บมะนาว บทที่ 20 แมวอะเชื้อโรคเยอะ ใช้นี่แหละ ทิชชู่ ทิชชู่ ไม่สะอาดสักทีวะ นาย ขอเช็ดได้ไหม
มีอะไร เฮ้ย
เช็ด
กูทำไมเนี่ย กูผิดอะไรเนี่ย
ผลการประเมินเบื้องต้น ความรู้ท่วมหัว เอาตัวรอดได้ดี โอเค ถือว่าเราเป็นคนไทยที่ดี บทที่ 21เลย 10 ด่านสุดท้าย ได้เวลาประชุมออนไลน์ เปิดไมค์แป๊บไปเลยครับ การประชุมครั้งแรกสำหรับใครที่เปิดไปผ่านมานะครับ ชาวกล้วยชาวกังลาวนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขอเริ่มจากประเด็นที่น่าตกใจนะครับ ส้มครับปิดไมค์เลย ให้เด็ด จบแล้ว บทที่ 22 โอ้ยร้อนหาอะไรเย็นกินดีกว่า เซอร์บิ เซอร์บิ อีก เอาอีก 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 อีก โอ้เซอร์บี้ 6 บทที่ 23 พัดลม พัดลมในไทย หมุนไปหมุนมา ไป คนตรงกลางนี่แบบสบายสุดเลย บทที่ 24 ลูกอมของเราจะช่วยให้คนใจเย็น คนญี่ปุ่นมีปัญหาครับ ส่งลูกอมไป นี่เนี่ย
เออโคตรสดชื่นเลยลุกขึ้นมาเต้นเลยโคตรสดชื่นอ่ะ
ฟิน เย็นชื่นใจ บทที่ 25 เต้งทายาให้หน่อยสิ อุ้ย ถู ถู อุ้ย เลข 25 คืออะไรหนอ ผลการประเมินเบื้องต้น ประสบการณ์ช่างแก่กล้ายิ่งนัก ผมแบบประสบการณ์การเป็นคนไทยเนาะ ทุกคนเป็นคนไทย บทที่ 16 ไอติมครับ ไอติม กูไม่สน กูไปแล้ว เอ้า ไอติมมันไม่ยอมจอดอะ เวลาจะซื้อไอติมอะ ไปซื้อเซเว่นจบ ง่ายกว่า สาวน้อยตกน้ำ อู้ 6 ลูก 100เลยเหรอ อู้ ได้เวลาโชว์ความแม่นขั้นสุดยอด เปี้ยง เฮ้ย ไม่ได้ เอาอีกลูก
พี่กูไม่ตกง่ายๆหรอก
เอาอีกลูก เปี้ยง อะ ไม่ได้โยนเลย เอาใหม่
เปียก
อีกลูก ฮึบ ฮัชชิวเฟียง เย้ ตกน้ำ
กูจะเปียกอีกกี่รอบแล้วเนี่ย
ได้เวลาขว้างอีกลูก เอาไม่ทันแล้ว บทที่ 28 วันสงกรานต์ 888 สวัสดีวันสงกรานต์ สวัสดีวัยรุ่น ยินดีต้อนรับสู่เทศกาลสงกรานต์นะครับ วันนี้จัดเต็มเลยนะครับผม แสงสีเสียงครบ เอาทุกคน แนะนำได้ ฉีด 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 น้ำหมดอะฝั่งขวา 29 สงกรานต์ครั้งแรกจะได้ให้หนำใจเลย ฉีดทุกคนที่ขวางหน้า
โอ้ยเปียกเปียกโอ้ย อย่าทำเรื่องทำงาน
เออฉีดทุกคนที่ขวางหน้า
กระเป๋าเปียก
ฉีดทุกคนที่ขวางหน้านี่ฉีดหมาด้วย
ห้องห้องห้อง ห้อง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 
ฉีดสาวๆด้วย
ว้าเปียก
มีคนปั่นจักรยานฉีดเหมือนกัน
ว้ายว้ายเปียกเปียก
คนขับแก๊ปฉีดเยอะๆอาหาร
ผมไปส่ง ของก่อนแป๊บเดียวได้ไม่ได้หรือ
บทที่ 30อุ้ย คนหามเล่ เฮ้ย
เออ อะไรของมัน เออ เฮ้ยโยโย โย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 เต้นเต้นหน่อยโย โยโยเต้นเกิดมาเพื่อเต้นโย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  โยผมนี่แหละนักเต้นโนหนึ่งกลางถนนโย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  โยโคตรมันเลยโย
เออ แกล้งคนหามเล่ ผลการประเมินเบื้องต้น ประสบการณ์ช่างแก่ก้างยิ่งนัก ครั้งที่ 2 จบไปแล้วครับสำหรับเกม เกมอะไรนะ แต่ผมจะแบบ ปักชื่อเกมไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็โหลดไปเล่นกันเยอะๆนะครับผม เพื่อเป็นการโปรโมทนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย